คดีนี้ไปดูป้านักพนัน กับบ่วงกรรมที่ยากจะถอดถอน
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกพนมจันทโลรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนัน
คุณตำรวจบุกจับวงพนันขวาป้าคนนี้ได้คนแรกเลยครับต้องตามคนอื่นอีกครับเอาไงกับป้าดี
เฮ้ย ไปช่วยจับตรงนู้นก่อนเร็ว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 ป้าอยู่ตรงนี้นะ ห้ามหนีไปไหนล่ะเดี๋ยวฉันจะไปจับตรงนู้นก่อน
โอเคตามนั้นแล้วป้าก็นั่งรอตามปกติสักพักเริ่มไม่ปกติยังไงไปดู ป้า
ตำรวจ ตำรวจอยู่ไหม
เรียกตำรวจทำไมป้า
ตำรวจ ตำรวจอยู่เปล่าแหมทำไมขานน่ะ ป้าไปนะ
เฮ้ยอย่างนี้ได้เหรอ
เปล่าตำรวจ
ฮะ
เออป้าไม่ได้หนีนะ
ยังไงไม่หนีแล้วไง
นี่ถ้าเรียกไม่ขานเนี่ยกลับมานะ
เอางี้เลยเหรอป้า
ต้องกลับแล้ว
ดื้อๆไปไหมไปจริงด้วยนี่ถ้าเป็นตะกร้อเนี่ยเขาเรียกชงเองตบเองนั่นเนี่ย
อุ้ย
เสียงอะไร
ทำไมวันนี้ทำกับข้าวเสียงมันดังแก๊ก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 วะ ว้ายกุญแจมือ
นั่นไงเอ้ามัวแต่ดีใจหนีตำรวจได้กุญแจมือติดมาทั้งอันลืมดูดิ
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
เอาเรียกหลานเรียกหลาน
อะไรป้า
แกะกุญแจมือออกให้ป้าหน่อยได้ไหม
ฮะ
ได้
เอ้ยยังไง
เอ็งเคยแกะเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
อ้าวแล้วไหนบอกแกะได้
เอา เราก็ดูวิธีแกะจากใน YouTube นี่ไง นี่ไงดูนี่ไงนี่ป้ามานั่งนี่เลยผมแกะให้มา นั่ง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 
นั่นเด็กโซเชียลของแท้เลยแต่
โอ้ยคลิปนี้ไม่ออกอ่ะป้า
เอ้าไม่ออก
เราลองคลิปสอง
เอาลองดู
เฮ้ยทำไมยิ่งทำยิ่งแน่นวะ
เอาเฮ้ยยิ่งทำยิ่งแน่นนะนั่นน่ะกุญแจมือเนี่ย
เฉยๆดิป้าเดี๋ยวมันก็ไม่ออกหรอกอุ้ยคลิปนี้ก็ไม่ออกอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนคลิปก่อนป้า
ไปโดนมันก็บีบเข้าบีบเข้าเรื่อยๆนะ
ป้าคลิปนี้ก็ไม่ออกอีกแล้วอ่ะ ต้องเปลี่ยนคลิป
ฮะ
ฮะโอ้ยนี่เอ็งดูมา5 คลิปแล้วนะไอ้เบ๊ก
เหรอ
เออ
มันยิ่งแน่นไปใหญ่เนี่ยข้อมือจะขาดนะเนี่ย
ยิ่งขยับนะมันก็ยิ่งแน่นขยับไปมันก็ยิ่งรัดนะรัดจนมือนี่ข้าเขียวหมดแล้ว
งั้นผมว่าไม่ต้องแกะแล้วไปมอไซค์ผมเลย
ไปหาช่าง
ไปหาตำรวจให้เขาแกะให้เนี่ย
เอ้าเขาเพิ่งหนีตำรวจมา
โอ้ย ข้าเพิ่งหนีจากตำรวจมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยเอ็งจะให้ข้าเราไปโดนจับอีกแล้วเนี่ยฮะ
ถ้าไม่ไปมือขาดนะ
ฮะมือขาด
เออ
ไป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 
ขาดเลือดแต่มือจะขาดเอาไปกลับไปรับกรรมที่ทำก่อนนั้นปะโทสงสารนิดๆนะอุตส่าห์หนีได้แล้วเอ๊ะหรือว่าจะไม่กลับอย่าเลยเดี๋ยวไม่มีมือเล่นไพ่ไปเหอะไปเหอะ
ตำรวจเขาล็อกกุญแจมือแกไว้และก็บอกว่าอย่าไปไหนตำรวจเขาจะไปจับคนอื่นเขาก่อนป้าแกพยายาม แงะแล้วก็งัดกุญแจยิ่งงัดยิ่งแน่นยิ่งงัดยิ่งแน่น แกก็ทนไม่ไหว จึงนั่งมอเตอร์ไซค์สถานีตำรวจเพื่อมอบตัวว่าแกก็หนึ่งในผู้จำนวนลักลอบเล่นการพนันขอให้ตำรวจเอากุญแจมือออกให้หน่อย
ความจริงไม่ต้องเอากุญแจมือออกก็ได้ ขาดมือไม่ใช่ปัญหา ขาดขาสิเรื่องใหญ่
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกพนมจันทโรรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางบัวทองเจ้าของเรื่องป้าติดกุญแจมือ